ในวันที่โลกกำลังดับสิ้นชายหนุ่มธรรมดาผู้หนึ่งกลับตื่นขึ้นพร้อมพลังของเทพเจ้า ลมเย็นของค่ำคืนพัดผ่านผืนป่าเก่าแก่ดวงจันทร์ลอยเหนือยอดไม้ทอแสงสีเงินลงมาบนผืนดินที่เปรอะไปด้วยเลือดและฝุ่นควันเงาร่างของชายหนุ่มในชุดคลุมสีดำยืนอยู่กลางวงล้อมของเหล่าทหารนับร้อยใบหน้าเขาเยือกเย็นราวน้ำแข็งแต่ในแววตากลับซ่อนบางสิ่งที่เดือดพล่านกว่ากองเพลิงใดๆพื้นดินรอบตัวเขาเต็มไปด้วยเศษซากของการต่อสู้ก่อนหน้าดาบที่หักกระดูกที่แตกและกลิ่นคาวเลือดลอยคลุ้งจนแทบหายใจไม่ออกเสียงฝีเท้าของศัตรูดังรัวเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆราวกับฝูงหมาป่าที่รอขย้ำเหยื่อที่กำลังอ่อนแรง เขาไม่ได้ขยับแม้แต่นิ้วมือข้างหนึ่งจับด้ามดาบยาวที่ปักอยู่บนพื้นดินดาบเล่มนั้นมีรอยร้าวนับร้อยแต่กลับแผ่แสงสีทองอ่อนๆออกมาราวกับมีชีวิตของมันเอง ดาบที่ใกล้หักนั้นกำลังสั่นสะเทือนราวกับมันกำลังจะตื่นขึ้น สายลมที่เงียบงันพลันพัดแรงขึ้นฝุ่นควันหมุนวนรอบกายของชายหนุ่มเสียงคลื่นพลังบางอย่างกระจายออกไปจนพื้นดินสั่นสะเทือนทหารที่ล้อมรอบต่างหยุดชะงักด้วยความกลัวแสงสีทองเริ่มแตกกระจายออกมาจากรอยร้าวของดาบ ความทรงจำหนึ่งผุดขึ้นในใจของเขาวันที่อาจารย์เคยพูดไว้วันหนึ่งเจ้าจะต้องเลือกระหว่างชีวิตของตนหรือชะตาของโลกเสียงนั้นยังคงชัดเจนในหัวราวกับเพิ่งได้ยินเมื่อวานทั้งที่เวลาผ่านไปหลายปีแล้ว เขาหลับตาสูดลมหายใจลึกแล้วก้าวเท้าแรกออกมาเสียงของเหล็กกระทบกันดังสะท้อนทั่วหุบเขา ทุกก้าวที่เขาเดินโลกทั้งใบเหมือนสั่นตามแรงของพลังที่กำลังตื่นขึ้น เปลวแสงสีทองลุกโชนจากดาบอย่างรุนแรงมันไม่ใช่แสงแห่งมนุษย์แต่เป็นพลังของเทพดาบที่หลับไหลในตัวเขามานานนับพันปีเขาไม่ได้เกิดมาเพื่อฆ่าแต่เพื่อทำลายสิ่งที่ขัดต่อสมดุลของโลก เหล่าทหารเริ่มโจมตีเข้ามาเป็นคลื่นดาบดาบและหอกนับร้อยพุ่งเข้าหาเขาในเวลาเดียวกันทว่าเมื่อคมเหล็กสัมผัสเพียงปลายเสื้อของเขามันกลับสลายกลายเป็นผงเถ้าในพริบตา แสงของดาบฟาดผ่านกลางอากาศเสียงกรีดร้องดังขึ้นรอบด้านทว่าชายหนุ่มไม่ได้มองเห็นศัตรูเป็นคนอีกต่อไปแต่เป็นเพียงเงาดำที่ปนเปื้อนความโลภและความชั่วร้าย ภายในแสงแห่งการทำลายล้างนั้นมีเสียงกระซิบของบางสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์ ร่างของชายหนุ่มเคลื่อนไหวรวดเร็วเกินตาที่จะมองทันทุกครั้งที่ดาบฟันออกเสียงระเบิดแห่งพลังดังสะท้อนทั่วป่าดินแตกภูเขาสั่นสะเทือนดวงจันทร์ถูกกลบด้วยหมอกควันแห่งพลังเวท เขาเริ่มรู้สึกถึงแรงต้านจากข้างในพลังของเทพดาบนั้นไม่ได้ยอมให้ใครใช้ได้ง่ายๆมันกำลังกลืนกินเขาจากภายในเส้นเลือดบนแขนเปล่งแสงสีทองจนเห็นได้ชัด เลือดไหลจากมุมปากแต่แววตายังคงแน่วแน่เขารู้ดีว่าหากหยุดตอนนี้จะไม่มีใครรอดจากชะตากรรมที่กำลังจะมาถึง พลังที่เขาเรียกใช้คือสิ่งเดียวที่สามารถฆ่าตัวเขาเองได้ ท้องฟ้าเริ่มปั่นป่วนฟ้าผ่าลงกลางสนามรบพลังแห่งดาบพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าเหมือนเสาแห่งแสงทหารทุกคนที่ยังยืนอยู่ทรุดลงกับพื้นด้วยความหวาดกลัวเสียงคำรามของพลังโบราณสะเทือนหูจนเลือดซึม ท่ามกลางแสงสีทองนั้นเขาเห็นภาพของหญิงคนหนึ่งในความทรงจำเธอยืนอยู่ในสวนดอกไม้ยิ้มให้เขาอย่างอ่อนโยนเสียงหัวเราะนั้นเป็นสิ่งสุดท้ายที่ยังคงยึดเขาไว้ไม่ให้กลายเป็นสัตว์ร้าย เขากัดฟันแน่นก้าวเท้าขึ้นอีกครั้งก่อนจะยกดาบขึ้นเหนือหัวพลังทั้งหมดในร่างถูกรวบรวมไว้ในจังหวะเดียว แต่ในเสี้ยววินาทีก่อนที่ดาบจะฟาดลงเสียงของใครบางคนเรียกชื่อเขาเบาๆ เขาหยุดชะงักดาบที่เปล่งแสงสีทองเริ่มสั่นไหวความทรงจำซ้อนทับกันเสียงเรียกนั้นคุ้นเคยเกินกว่าจะเป็นศัตรูมันเป็นเสียงของเธอที่ตายจากไปเมื่อหลายปีก่อน เขาเงยหน้าขึ้นเห็นร่างเงาโปร่งใสยืนอยู่ท่ามกลางแสงจันทร์ดวงตาเธอเต็มไปด้วยน้ำตาแต่ยิ้มอย่างสงบราวกับกำลังขอให้เขาหยุด มือของเขาสั่นพลังที่ควบคุมไม่ได้เริ่มปะทุจนพื้นดินร้าวเขาอยากจะตะโกนอยากจะหยุดทุกอย่างแต่ดาบกลับไม่ยอมเชื่อฟังอีกต่อไป ดาบได้เลือกแล้วและครั้งนี้มันไม่ได้เลือกมนุษย์ เสียงระเบิดดังขึ้นทั่วทั้งหุบเขาแสงทองเปลี่ยนเป็นแสงขาวบริสุทธิ์ทุกสิ่งถูกกลืนหายไปในชั่วพริบตาเมื่อความเงียบกลับมาอีกครั้งผืนป่าที่เคยเขียวชอุ่มกลายเป็นผืนเถ้าถ่าน เขาคุกเข่าลงกลางพื้นดาบในมือแตกสลายเป็นเศษผงที่ลอยตามลมแสงสุดท้ายในดวงตาคือความว่างเปล่ากับคำถามที่ยังไม่ได้รับคำตอบ ในความเงียบงันนั้นเสียงหนึ่งดังขึ้นในหัวเจ้าทำสำเร็จแล้วหรือเพิ่งเริ่มต้นกันแน่ แสงใหม่เริ่มก่อตัวขึ้นในความมืดและมันไม่ใช่ของเขาอีกต่อไป ควันสีขาวยังคงลอยเหนือพื้นดินเถ้าถ่านของสนามรบค่อยๆถูกลมพัดหายไปเผยให้เห็นเพียงร่างของชายหนุ่มที่ยังคุกเข่าอยู่กลางความว่างเปล่าเสื้อคลุมสีดำของเขาขาดวิ่นดวงตาเหม่อลอยราวกับไร้วิญญาณแต่ในอกยังคงมีประกายเล็กๆที่เต้นอยู่จังหวะของหัวใจที่ยังไม่ยอมดับ เสียงหัวใจเต้นดังสะท้อนในความเงียบมันดังชัดเจนเกินไปเหมือนทุกอย่างรอบกายหายไปเหลือเพียงเขาและเสียงนั้นที่ยังคงก้องอยู่ในหัวอาเรสเสียงนั้นอ่อนโยนเกินกว่าจะเป็นภาพลวงตา ชายหนุ่มหันมองรอบตัวอย่างเชื่องช้าแสงสีขาวบางอย่างเริ่มรวมตัวเป็นร่างโปร่งใสตรงหน้าร่างของหญิงสาวผมยาวสีเงินดวงตาเปล่งแสงอ่อนโยนเธอคือภาพจากอดีตที่เขาคิดว่าไม่มีวันได้เห็นอีก ความจริงที่ปรากฏคือสิ่งที่เขาไม่กล้าจะยอมรับมากที่สุด เธอคือลิรานักบวชผู้ถือกุญแจแห่งจิตวิญญาณเธอคือผู้ที่เคยปลดผนึกพลังของเทพดาบให้เขาเมื่อหลายปีก่อนและคือคนที่เขาฆ่าด้วยมือของตนเองในสงครามครั้งนั้นเพื่อปกป้องโลกจากพลังของเธอ ลิรายื่นมือออกมาแม้ร่างของเธอโปร่งใสแต่ความอบอุ่นกลับแล่นผ่านปลายนิ้วของเขาเมื่อสัมผัสกันเขาไม่ได้ฝันและเธอไม่ได้ตายอย่างที่คิด รอบตัวเริ่มเปลี่ยนไปอย่างช้าๆทะเลหมอกหายไปกลายเป็นทุ่งหญ้าสีทองอ่อนลมพัดกลีบดอกไม้ปลิวว่อนเหมือนภาพจากความทรงจำพวกเขาอยู่ในโลกของอดีตโลกก่อนที่ทุกสิ่งจะพังทลาย เขาไม่รู้เลยว่าทุกสิ่งที่เห็นคือความจริงหรือกับดักของเทพโบราณ เธอก้าวเข้ามาใกล้ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความเศร้าแต่ก็อบอุ่นอย่างแปลกประหลาดความทรงจำในหัวของอาเรสเริ่มแหวกว่ายขึ้นมาวันที่เขาเคยสาบานต่อหน้าเธอว่าจะไม่ใช้พลังแห่งเทพดาบเพื่อการทำลายแต่เพื่อการปกป้องผู้คน แต่โชคชะตาไม่เคยเมตตาใครวันนั้นเขาไม่สามารถปกป้องเธอได้และพลังของเขาก็พรากทุกสิ่งที่มีค่าไปจากชีวิต เขาหลับตาลงเห็นภาพตัวเองในอดีตเด็กหนุ่มที่จับดาบครั้งแรกดาบเล่มนั้นเคยขาวบริสุทธิ์แต่เมื่อเวลาผ่านไปมันเริ่มดูดกลืนความมืดจากหัวใจของเขา ทุกครั้งที่เขาฟันศัตรูดาบจะสั่นสะเทือนด้วยเสียงหัวเราะของใครบางคน เขาเริ่มเข้าใจแล้วว่าดาบนั้นไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อมนุษย์มันเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีจิตวิญญาณของเทพเจ้าองค์หนึ่งถูกขังไว้เทพเจ้าแห่งการทำลายล้างที่ชื่อเอธา เอธาเคยทำสงครามกับเหล่าเทพแห่งแสงและถูกผนึกไว้ในดาบศักดิ์สิทธิ์เพื่อให้ไม่มีใครปลดปล่อยพลังนั้นออกมาได้อีก แต่เมื่อหลายปีก่อนอาเรสในฐานะศิษย์ของวิหารได้เป็นผู้ถูกเลือกให้ถือครองมันและจากนั้นทุกอย่างก็เริ่มพัง เขาจำได้ว่าคืนหนึ่งลิราเคยร้องให้ขอให้เขาทิ้งดาบแต่เขาไม่ยอมเพราะเขาเชื่อว่าตัวเองจะควบคุมมันได้เขาคิดผิดและในวันที่เขาไม่อาจหยุดพลังได้เขาได้ฆ่าเธอด้วยมือของตัวเอง ตอนนั้นเขาคิดว่าเธอตายแล้วแต่เธอไม่เคยจากไปไหนเลย ภาพตรงหน้าสั่นไหวลิรายังคงยืนอยู่แต่ใบหน้าของเธอเริ่มเปลี่ยนไปแสงสีขาวในดวงตากลายเป็นสีทองเข้มเสียงรอบตัวกลายเป็นเสียงลมหายใจหนักๆราวกับมีสิ่งอื่นกำลังแทรกเข้ามาในโลกแห่งความทรงจำนี้ อาเรสขยับถอยหลังอย่างระแวดระวังดาบที่หักในโลกจริงกลับปรากฏขึ้นในมืออีกครั้งในโลกนี้แต่ครั้งนี้มันไม่มีแสงทองบริสุทธิ์อีกต่อไปมันกลายเป็นดาบสีดำสนิท เงาของหญิงสาวแตกกระจายออกเป็นเงาร่างอีกหลายร่างล้วนมีใบหน้าเหมือนเธอแต่แววตาเต็มไปด้วยความว่างเปล่าเสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้นจากทุกทิศทาง เขากำลังเผชิญหน้ากับภาพลวงตาที่มีชีวิตและมันสร้างจากความรู้สึกผิดของเขาเอง พลังของเทพดาบเริ่มตื่นขึ้นอีกครั้งเสียงระเบิดแห่งพลังเวทดังทั่วผืนหญ้าแสงสลัวกลายเป็นสีแดงเลือดเขาพยายามจะควบคุมพลังไม่ให้ปะทุแต่ความกลัวและความเสียใจกลับยิ่งทำให้มันรุนแรงขึ้น เขารู้แล้วว่าเขาไม่ได้อยู่ในอดีตแต่กำลังถูกลากเข้าสู่แดนแห่งจิตวิญญาณสถานที่ที่เทพเอธาเคยถูกผนึกไว้และตอนนี้เอธากำลังพยายามปลุกให้เขากลายเป็นร่างอวตารของตนเอง อาเรสพยายามฝืนพลังนั้นเส้นเลือดบนร่างกายเปล่งแสงสีดำพื้นดินแตกเป็นรอยแยกยาวดอกไม้รอบตัวเหี่ยวตายภายในพริบตาเดียว พลังที่เขากลัวที่สุดกำลังกลับมาพร้อมเสียงหัวเราะของเทพเจ้า ลิราร่างปลอมทั้งหมดเริ่มหลอมรวมกันกลายเป็นร่างเงาขนาดมหึมาที่มีใบหน้าเป็นครึ่งมนุษย์ครึ่งเทพร่างนั้นเอื้อมมือเข้าหาเขาและพูดด้วยเสียงที่ดังขึ้นจากในหัวเสียงของเอธา อาเรสพยายามต่อต้านเขาชูดาบขึ้นสุดแขนและปล่อยพลังทั้งหมดออกไปแสงและเงาปะทะกันอย่างรุนแรงจนทุกอย่างกลืนเป็นสีขาว เมื่อทุกอย่างสงบลงเขาพบว่าตัวเองยืนอยู่กลางซากวิหารโบราณที่ล่มสลายดาบในมือกลับเป็นสีขาวอีกครั้งและลิราในร่างจริงยืนอยู่ตรงหน้าในสภาพกึ่งโปร่งใส เธอยิ้มให้เขาอีกครั้งก่อนที่ร่างจะเริ่มจางหายไปในอากาศแต่ก่อนที่เธอจะสลายเธอทิ้งคำหนึ่งไว้ในหัวของเขา เอธายังไม่ตายเขากำลังกลับมาผ่านตัวเจ้า ราตรีคลี่คลุมผืนป่าอีกครั้งแสงจันทร์อาบร่างของอาเรสที่ยืนอยู่ท่ามกลางซากหินโบราณวิหารที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นที่สถิตของเทพเจ้าแห่งแสง ตอนนี้เหลือเพียงเศษหินแตกกระจายและความเงียบที่หนักหน่วงราวกับหลุมลึกของเวลาดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความสับสนระคนเจ็บปวดเขาไม่รู้แล้วว่าตนเป็นใครมนุษย์หรือเงาของเทพเจ้า เถ้าถ่านที่ปกคลุมพื้นดินส่องแสงจางๆเหมือนเศษดาวที่ตกลงมาอาเรสยื่นมือออกแต่หนึ่งในนั้นมันเย็นเยียบแต่สั่นไหวเบาๆราวกับมีชีวิตเสียงกระซิบของลิรายังคงดังอยู่ในหัวของเขาเอธายังไม่ตายคำเหล่านั้นกลายเป็นคำสาปที่ก้องอยู่ในจิตใจไม่หยุดหย่อน เขามองไปที่ดาบในมือมันกลับมามีสีขาวอีกครั้งแต่เขารู้ดีว่าภายในนั้นยังซ่อนพลังมืดเอาไว้รอเพียงจังหวะที่จะกลืนกินหัวใจของเขาอีกครั้ง ดาบสงบแต่ความเงียบของมันคือเสียงเตือนจากสิ่งที่กำลังตื่น เขาเดินออกจากซากวิหารมุ่งหน้าไปทางเหนือเส้นทางคดเคี้ยวผ่านป่าที่เต็มไปด้วยหมอกหนาและเสียงสัตว์ประหลาดไกลๆเขาเดินโดยไม่รู้จุดหมายมีเพียงแรงผลักบางอย่างที่นำพาเขาไปเหมือนเสียงที่เรียกจากฟากฟ้า ระหว่างทางเขาเริ่มสัมผัสได้ถึงพลังแปลกประหลาดที่ไหลเวียนอยู่รอบตัวมันเป็นพลังของนักล่าพระเจ้ากลุ่มผู้ใช้เวทศักดิ์สิทธิ์ที่มีหน้าที่ตามล่าและทำลายสิ่งมีชีวิตที่ถือพลังของเทพเจ้าพวกเขาคือเงาแห่งศาสนาผู้ที่ไม่เคยล้มเหลวในการล่า อาเรสหยุดยืนกลางทางความมืดเริ่มเปลี่ยนสีเป็นแดงเลือดเสียงสายฟ้าแผ่วเบาดังขึ้นก่อนที่พลังเวทจะปะทุจากรอบด้าน เขารู้ในทันทีว่าพวกนั้นเจอเขาแล้ว ประกายแสงสีเงินพุ่งผ่านความมืดเหล็กกระทบเหล็กเสียงกรีดอากาศดังแหลมราวกับเสียงร้องของปีศาจนักล่าคนแรกปรากฏร่างจากเงามืดหน้ากากสีขาวที่มีสัญลักษณ์แห่งดวงตาเดียวดาบของเขาเปล่งแสงสีฟ้าเข้มซึ่งใช้พลังแห่งดวงจันทร์เป็นต้นกำเนิด อาเรสฟันสวนโดยสัญชาตญาณแรงปะทะทำให้พื้นใต้เท้าสั่นสะเทือนฝุ่นควันลอยฟุ้งแต่แสงแห่งพระจันทร์กลับส่องทะลุลงมาอย่างพอดีราวกับมันต้องการเป็นพยานให้กับการต่อสู้ครั้งนี้ เขามองเข้าไปในดวงตาที่อยู่ใต้หน้ากากนั้นเห็นเพียงความว่างเปล่าไม่มีความเกลียดไม่มีความกลัวมีเพียงหน้าที่ที่ถูกกำหนดไว้ ศัตรูที่ไร้วิญญาณน่ากลัวกว่าปีศาจที่มีหัวใจ อาเรสหมุนตัวหลบการโจมตีครั้งต่อมาแต่ยังไม่ทันตั้งหลักดาบอีกสามเล่มฟันเข้ามาจากด้านหลังเสียงเหล็กกระทบกันดังก้องไปทั่วหุบเขาเขาหยุดหายใจครู่หนึ่งก่อนจะปล่อยพลังจากฝ่ามือดาบสีขาวสั่นสะเทือนอีกครั้งรอยแตกเล็กๆปรากฏบนคมดาบ พลังแสงพุ่งออกจากรอยแยกนั้นทำลายทุกสิ่งรอบกายเป็นวงกว้างนักล่าหลายคนกระเด็นไปตามแรงระเบิดแต่ทันทีที่ฝุ่นควันจางลงพวกเขาก็ยังคงยืนอยู่ไม่มีเลือดไม่มีเสียงร้อง พวกเขาไม่ใช่มนุษย์อีกต่อไปแต่เป็นภาชนะของพลังเทพเจ้าอื่นที่ถูกดึงมาใช้ต่อกรกับเขา เขาไม่ได้ต่อสู้กับคนแต่กับเทพที่สวมร่างมนุษย์ เสียงระฆังโบราณดังมาจากที่ไกลๆเสียงนั้นก้องสะท้อนในอากาศจนเขาแทบไม่อาจยืนตรงได้พลังเวทโบราณกำลังถูกปลดผนึกดินเริ่มสั่นสะเทือนและต้นไม้รอบตัวแห้งตายภายในไม่กี่วินาที เงาดำขนาดมหึมาโผล่ขึ้นจากพื้นดินรูปร่างคล้ายอสูรที่มีปีกแหลมคมและดวงตาสีเงินมันคือศาสนาทูตแห่งจันทร์สิ่งมีชีวิตกึ่งเทพที่นักล่าใช้เรียกออกมาเพื่อพิพากษาผู้ต้องสาป อาเรสเงยหน้าขึ้นมองมันดาบในมือเริ่มเรืองแสงอีกครั้งเขาไม่ได้หวาดกลัวแต่ในดวงตาแฝงด้วยความเศร้าลึกเขารู้ว่าเขาไม่มีทางหลีกหนีโชคชะตาที่ถูกผูกไว้กับเทพเจ้าได้การต่อสู้ครั้งนี้ไม่ใช่เพื่อเอาชีวิตรอดแต่เพื่อพิสูจน์ว่าเขายังเป็นมนุษย์ อสูรแห่งจันทร์คำรามพลังแห่งแสงพุ่งลงมาจากท้องฟ้าอัดกระแทกร่างของอาเรสจนร่างแทบจมดินแต่เขากลับยืดตัวขึ้นอีกครั้งเลือดสีดำไหลจากมุมปากแต่สายตายังคงแน่วแน่เขาใช้เท้าข้างหนึ่งยันพื้นก่อนจะกระโจนขึ้นเหนือพื้นอย่างรวดเร็ว ดาบในมือรีดผ่านกลางอากาศเป็นเส้นโค้งสว่างเสียงระเบิดดังสะท้อนทั่วผืนฟ้าเศษแสงแตกกระจายเหมือนดาวตกพลังทั้งสองปะทะกันจนเกิดคลื่นกระแทกที่ทำลายทุกอย่างในรัศมีหลายร้อยเมตร หมอกจางลงอสูรแห่งจันทร์ยังคงยืนอยู่แต่บาดแผลลึกบนหน้าอกของมันส่องแสงจางๆก่อนจะเริ่มแตกออกเป็นเศษแสงสีเงิน แต่ในขณะเดียวกันบางสิ่งในร่างของอาเรสก็กำลังแตกเช่นกัน เขาทรุดลงคุกเข่าเส้นเลือดบนแขนเรืองแสงสีทองและดำปนกันดาบในมือเริ่มสั่นรุนแรงเขารู้ทันทีว่าพลังของเอธากำลังพยายามเข้าควบคุมอีกครั้ง เสียงในหัวดังขึ้นเสียงหัวเราะที่เขาจำได้ดีเสียงของเทพที่หลับไหลอยู่ในตัวเขาปล่อยให้ข้าทำต่อเจ้าทำได้แค่ครึ่งเดียว เขากัดฟันแน่นพยายามยื้อแย่งการควบคุมร่างกายกลับคืนแต่ยิ่งต่อต้านพลังยิ่งเดือดพล่านดาบเริ่มแผ่รัศมีออกมาจนแสงของดวงจันทร์ถูกกลืนหายไป คืนนี้แสงจันทร์ถูกแทนที่ด้วยแสงของดาบแห่งการทำลายล้าง เสียงคำรามสุดท้ายดังขึ้นอสูรแห่งจันทร์ถูกทำลายจนกลายเป็นฝุ่นแสงที่ปลิวหายไปในอากาศแต่เมื่อเงียบลงอาเรสกลับยืนอยู่กลางกองซากปรักด้วยดวงตาที่เปลี่ยนเป็นสีทองทั้งคู่ เขาหันไปมองดาบในมือตอนนี้มันไม่ใช่สีขาวอีกต่อไปมันกลับกลายเป็นสีเทาเข้มระหว่างแสงและเงาเสียงหัวเราะของเอธาดังชัดเจนขึ้นในหัว พลังของเทพได้เริ่มผสานกับเลือดของเขาโดยสมบูรณ์แล้ว ลมหนาวพัดผ่านเหนือหุบเขาเสียงใบไม้แห้งกรอบดังระงมรอบตัวชายหนุ่มที่ยืนนิ่งอยู่กลางความมืดอาเรสยังคงจับดาบไว้แน่นเลือดที่ไหลจากมือหยดลงบนพื้นเป็นวงๆแต่เขาไม่รู้สึกเจ็บอีกต่อไปแล้วความร้อนจากพลังในกายราวกับเปลวเพลิงที่แผดเผาอยู่ภายในเส้นเลือดเรืองแสงสีทองและดำสลับกันทั่วร่างราวกับมีชีวิตสองสายเลือดกำลังต่อสู้เพื่อแย่งชิงร่างนี้ รอบตัวไม่มีเสียงใดๆนอกจากลมหายใจของเขากับเสียงเต้นของหัวใจที่กลายเป็นจังหวะของเทพเจ้าเขารู้ดีว่าตอนนี้ร่างของเขาไม่ใช่ของมนุษย์อีกต่อไปแต่เป็นสนามรบของพลังโบราณสองขั้วที่ครั้งหนึ่งเคยสร้างและทำลายจักรวาลไปพร้อมกัน ดาบในมือเขาส่องแสงแปลกประหลาดสีเทาเข้มระหว่างขาวกับดำมันไม่ใช่แสงแห่งความดีหรือความชั่วแต่มันคือแสงแห่งสมดุลที่ไม่มีใครควบคุมได้หากปล่อยให้พลังนี้หลุดออกจากร่างโลกทั้งใบอาจจบสิ้นลงในเสี้ยววินาทีเดียว แต่ในความเงียบงันนั้นมีเสียงหนึ่งเริ่มพูดจากข้างในหัวเขาอีกครั้ง เสียงนั้นลึกหนักและเต็มไปด้วยอำนาจที่ทำให้หัวใจแทบหยุดเต้นเอธาเทพแห่งการทำลายล้างที่เขาเคยผนึกไว้ในดาบตอนนี้เริ่มขยายตัวออกมาทีละน้อยเหมือนเงาดำที่เลื้อยออกจากหัวใจเขารู้สึกได้ถึงแรงบีบที่กดแน่นในอกทุกลมหายใจคือการต่อสู้กับพลังที่พยายามจะกลืนเขาทั้งเป็น ความทรงจำที่เขาไม่เคยรู้เริ่มปรากฏขึ้นภาพของชายสองคนในชุดเกราะทองคำยืนอยู่บนยอดหอคอยแห่งฟ้าแสงแห่งจักรวาลล้อมรอบทั้งสองคนมีใบหน้าเหมือนกันราวกับกระจกสะท้อนหนึ่งคือเอธาเทพแห่งการทำลายอีกหนึ่งคืออีเลียนเทพแห่งการสร้างทั้งคู่เป็นพี่น้องกันถูกสร้างขึ้นพร้อมกันในวันแรกที่จักรวาลเกิด แต่เมื่อกาลเวลาผ่านไปพลังของพี่น้องทั้งสองเริ่มไม่สมดุลอีเลียนต้องการสร้างโลกที่เต็มไปด้วยชีวิตขณะที่เอธาต้องการคืนทุกสิ่งกลับสู่ความว่างเปล่าเพื่อให้จักรวาลกลับมาบริสุทธิ์อีกครั้ง เมื่อแสงและเงาไม่อาจอยู่ร่วมกันได้สงครามระหว่างเทพจึงเริ่มต้น สงครามแห่งเทพดำเนินไปนานนับพันปีดาวนับร้อยดับสูญแสงแห่งสวรรค์กลายเป็นเถ้าถ่านจนในที่สุดเทพอิเลียนผู้สร้างต้องผนึกน้องชายของตนไว้ในดาบศักดิ์สิทธิ์เพื่อยุติวงจรแห่งการล้างโลกนั้นลง และผู้ที่ถูกเลือกให้ถือครองดาบนั้นในภายหลังก็คืออาเรสเองชายผู้สืบเชื้อสายจากสายเลือดของเทพทั้งสองโดยไม่รู้ตัวเขามีสายเลือดของการสร้างและการทำลายอยู่ในร่างเดียวกัน เลือดในกายของเขาคือกุญแจที่ปลดผนึกเอธาและในเวลาเดียวกันก็เป็นพลังเดียวที่สามารถปิดผนึกมันได้อีกครั้ง แต่จะเกิดอะไรขึ้นหากกุญแจนั้นเริ่มเปิดออกเอง อาเรสทรุดลงกับพื้นมือข้างหนึ่งจับอกแน่นเสียงในหัวดังก้องขึ้นเรื่อยๆเจ้าไม่ต้องสู้ข้าคือเจ้าเจ้าเกิดมาเพื่อข้าเสียงของเอธาค่อยๆกลืนเสียงความคิดของเขาเองร่างกายสั่นสะท้านราวกับกำลังจะแตกสลายเป็นเศษพลัง พื้นดินรอบตัวเริ่มเกิดรอยร้าวแสงสีทองและดำพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าเหมือนเสาสองต้นที่บิดเข้าหากันเสียงคำรามแห่งเทพสะท้อนไปทั่วหุบเขามันคือเสียงแห่งจุดเริ่มต้นใหม่หรือจุดจบของทุกสิ่ง ในห้วงเวลาแห่งความเจ็บปวดนั้นเขาเห็นภาพของลิราอีกครั้งเธอยืนอยู่กลางแสงขาวยิ้มอย่างเศร้าแสงจากมือของเธอส่องลงมาที่หน้าอกของเขาความทรมานค่อยๆคลายลงเขารู้สึกถึงความอบอุ่นที่เคยหลงลืม เธอไม่ได้เพียงปรากฏในความทรงจำแต่เป็นส่วนหนึ่งของพลังแห่งอีเลียนด้านแห่งแสงที่ยังคงสถิตอยู่ในตัวเขา ลิราคือเศษวิญญาณของเทพผู้สร้างที่หลบซ่อนอยู่ในใจเขามาโดยตลอด ความจริงนี้กระแทกหัวใจของเขาอย่างแรงความรักที่เขามีต่อเธอในชาติมนุษย์ไม่ใช่เพียงเรื่องบังเอิญแต่คือสายสัมพันธ์ระหว่างแสงกับเงาที่ไม่เคยถูกตัดขาดลิราคือส่วนหนึ่งของแสงที่คอยยับยั้งเอธาไม่ให้กลืนเขาโดยสมบูรณ์ แต่ตอนนี้เธอกำลังจางหายไปอีกครั้งเพราะพลังของเงากำลังเข้มแข็งเกินไปที่จะหยุดได้ อาเรสกรีดดาบลงบนพื้นพลังแห่งสมดุลปะทุขึ้นเป็นเส้นแสงมหาศาล เสียงคลื่นพลังสั่นสะเทือนออกไปไกลสุดขอบโลกร่างของเขาเริ่มเรืองแสงราวกับหลอมรวมเข้ากับดาบอย่างสมบูรณ์ เขาไม่ได้แค่ถือดาบอีกต่อไปเขากำลังกลายเป็นดาบเอง สายฟ้าฟาดลงมาจากฟากฟ้าเสียงคำรามแห่งเอธาก้องสะท้อนจากข้างในร่างของเขาขณะที่อีกเสียงหนึ่งอีเลียนเริ่มพูดพร้อมกันมันคือการปะทะกันของสองเทพในร่างเดียวเสียงนั้นดังจนโลกทั้งใบสั่นไหว เขาไม่อาจแยกได้อีกต่อไปว่าเสียงไหนเป็นของใครทั้งสองเสียงเริ่มผสานกันจนกลายเป็นเสียงเดียวเสียงของเขาเอง ท้องฟ้าเปิดออกเงาและแสงปะทะกันเหนือยอดเขาลมพัดแรงจนทุกสิ่งในโลกเริ่มแตกออกเป็นเศษฝุ่นแสงทองแผ่ปกคลุมทั่วพื้นดินแล้วค่อยๆกลายเป็นความเงียบงัน สมดุลใหม่กำลังถือกำเนิดขึ้นแต่ไม่ใช่ในแบบที่เทพใดคาดคิด อาเรสยืนอยู่ท่ามกลางความว่างเปล่าร่างของเขาครึ่งหนึ่งส่องแสงสีทองอีกครึ่งหนึ่งถูกกลืนด้วยเงาดำเขาไม่ได้เป็นเทพแห่งการสร้างหรือการทำลายอีกต่อไปแต่เป็นสิ่งใหม่ผู้รักษาสมดุลที่เกิดจากเลือดของทั้งสองเทพ ทว่าในดวงตาเขายังมีประกายของความเศร้าเพราะเขารู้ดีว่าการถือกำเนิดใหม่นี้มีราคาที่ต้องจ่ายดวงวิญญาณของลิรา เพื่อให้โลกอยู่รอดเขาอาจต้องลบสิ่งที่รักที่สุดออกไปตลอดกาล แสงทองและเงาดำยังคงปกคลุมทั่วฟ้าโลกเหมือนหยุดหมุนทุกสิ่งนิ่งงันราวกับเวลาถูกหยุดไว้โดยมือของเทพเจ้าอาเรสยืนอยู่กลางหุบเขาแห่งเถ้าถ่านดาบในมือส่องประกายระยิบระยับเหมือนดวงดาวสุดท้ายในจักรวาลที่กำลังมอดดับ พื้นดินรอบตัวแตกร้าวเป็นทางยาวเสียงสะเทือนจากพลังที่หลงเหลือของสงครามเมื่อครู่ยังดังก้องอยู่ในอากาศร่างของอาเรสเปล่งพลังสลับสีระหว่างทองและดำเหมือนมีสองจิตวิญญาณต่อสู้กันอยู่ในร่างเดียวแม้สมดุลจะเกิดขึ้นแล้วแต่ยังไม่มั่นคงเพราะเอธาตัวจริงกำลังฟื้นคืนจากเงาที่หลงเหลือ ในความเงียบที่เหมือนจบแล้วบางสิ่งยังไม่ยอมดับสูญ จากเงาแห่งพื้นโลกเสียงแตกของมิติแผ่วเบาดังขึ้นก่อนที่เปลวเงาจะลุกไหม้ขึ้นอีกครั้งร่างหนึ่งก้าวออกมาช้าๆเขาสวมเกราะดำสนิทมีตาเพียงข้างเดียวที่เปล่งแสงแดงราวกับเปลวเพลิงแห่งการล้างโลกนั่นคือเอธาตัวแท้จริงของเทพแห่งการทำลายล้าง เอธาไม่ได้เป็นเพียงพลังในตัวอาเรสอีกต่อไป แต่แยกร่างออกมาเป็นตัวตนสมบูรณ์ด้วยพลังที่อาเรสเองเผลอปลดปล่อยขณะสร้างสมดุลใหม่มันคือการกำเนิดของเทพแห่งเงาอิสระที่ไม่มีสิ่งใดยับยั้งได้ สิ่งที่เขาต้องต่อสู้ตอนนี้ไม่ใช่พลังในกายแต่คือเงาของตนเอง ลมพัดแรงจนใบไม้ร่วงปลิวไปทั่วหุบเขาที่ครั้งหนึ่งเคยมีชีวิตบัดนี้กลายเป็นโลกไร้เสียงมีเพียงสองเทพยืนประจันหน้าพลังของทั้งคู่ต่างกันโดยสิ้นเชิงอาเรสคือสมดุลแห่งสองขั้วส่วนเอธาคือความว่างเปล่าอันสมบูรณ์พลังทั้งสองไม่สามารถอยู่ร่วมกันได้ อาเรสยกดาบขึ้นแสงทองแผ่วเบาส่องออกจากใบดาบขณะที่เอธาชูมือเงาดำก่อตัวเป็นหอกพลังที่แผ่ไปทั่วฟ้าความตึงเครียดในอากาศหนาแน่นจนลมหายใจแทบขยับไม่ได้พื้นดินเริ่มสั่นสะเทือนอีกครั้งการต่อสู้ครั้งสุดท้ายกำลังจะเริ่มขึ้น ศึกนี้ไม่ใช่เพื่อโลกแต่เพื่อจิตวิญญาณของเขาเอง ดาบกระทบกับหอกพลังของทั้งคู่ระเบิดออกเป็นคลื่นแสงที่ปะทะกันจนมิติแตกเสียงระเบิดดังราวกับฟ้าผ่าซ้ำแล้วซ้ำเล่าทุกครั้งที่อาเรสฟาดดาบลงเงามืดของเอธาจะลุกไหม้กลับมาอีกครั้งราวกับไม่มีวันดับ แต่ในขณะที่การต่อสู้ดำเนินไปเสียงหนึ่งดังขึ้นเบาๆภายในใจของอาเรสเสียงของลิรามันไม่ชัดแต่แผ่วอ่อนและอบอุ่นอย่าลืมสิดาบนั้นไม่ใช่ของเพื่อทำลายแต่เพื่อปกป้องเสียงนั้นกระซิบในจิตใต้สำนึก ในวินาทีนั้นเขารู้ว่าสิ่งที่ต้องเอาชนะไม่ใช่เงาแต่คือความกลัวในหัวใจตนเอง แสงทองจากดาบเริ่มเปลี่ยนเป็นสีขาวบริสุทธิ์พลังแห่งการสร้างและการทำลายผสานจนกลายเป็นพลังเดียวที่เหนือกว่าสมดุลมันคือการให้อภัยที่ไม่เคยเกิดขึ้นในหมู่เทพมาก่อนอาเรสไม่ต่อสู้เพื่อฆ่าแต่ต่อสู้เพื่อปลดปล่อย เขาปล่อยให้เงาของเอธาโจมตีเข้ามาเต็มแรงดาบในมือไม่รับไม่ปัดป้องแต่กลับแผ่แสงขาวออกคลุมเงานั้นทั้งมวลเมื่อเงาสัมผัสแสงพลังของทั้งคู่เริ่มหลอมรวมอีกครั้งไม่ใช่ด้วยความรุนแรงแต่ด้วยการคืนสู่ต้นกำเนิดเดียวกัน การสิ้นสุดของสงครามเริ่มต้นจากการยอมรับเงาในตัวเอง เอธาคำรามลั่นเสียงของเขาแผดก้องไปทั่วหุบเขาก่อนร่างจะเริ่มแตกสลายเป็นเศษแสงสีดำที่ลอยขึ้นฟ้าเหมือนควันที่สลายไปในอากาศพลังแห่งความมืดค่อยๆถูกกลืนกลับเข้าสู่ร่างของอาเรสอีกครั้งแต่ครั้งนี้มันไม่ทำร้ายมันนิ่งสงบ ในห้วงสุดท้ายก่อนที่เงาจะหายไปเอธาทิ้งไว้เพียงเสียงกระซิบหนึ่งเดียวเจ้าชนะเพราะเจ้ารักเสียงนั้นหายไปพร้อมกับลมหายใจสุดท้ายของเทพแห่งการทำลาย และในความเงียบหลังสงครามเขาได้ยินเสียงหัวใจของใครบางคนอีกครั้ง แสงขาวปกคลุมทั่วทั้งหุบเขาเมื่อละอองแสงจางลงอาเรสยืนอยู่กลางพื้นที่ว่างเปล่าที่ซึ่งเคยเป็นสนามรบบัดนี้กลายเป็นทุ่งหญ้าสีเขียวสดใหม่ดอกไม้ผลิบานราวกับโลกถูกชำระล้างใหม่อีกครั้ง เขามองไปยังท้องฟ้าเห็นแสงจางๆรูปร่างหญิงสาวที่ยิ้มอยู่กลางอากาศลิราเธอมองเขาด้วยแววตาอบอุ่นเหมือนวันแรกที่พบกันแม้ร่างเธอจะโปร่งใสและเบาบางแต่รอยยิ้มของเธอกลับชัดเจนเหลือเกิน ทอกลับมาไม่ใช่ในร่างกายแต่ในหัวใจของทุกสิ่งที่เขาปกป้องไว้ อาเรสทรุดเข่าลงดาบในมือค่อยๆจางหายเหลือเพียงแสงเล็กๆในอกของเขามันคือแก่นแท้ของจิตวิญญาณที่ผสานทั้งสองเทพไว้ด้วยกันพลังนั้นจะไม่มีวันแยกออกอีกต่อไปเพราะมันคือดาบแห่งจิตวิญญาณสุดท้ายที่หลอมรวมกับหัวใจของเขา เขาเงยหน้ามองท้องฟ้าที่กลับมาดว่างอีกครั้งเสียงลมพัดผ่านใบหญ้าเสียงนกร้องเบาๆเหมือนโลกกำลังหายใจอีกครั้งเขายิ้มไม่ใช่ด้วยความภูมิใจแต่ด้วยความสงบ สุดท้ายแล้วเทพผู้ล้างโลกก็กลายเป็นผู้กอบกู้มัน เวลาไหลกลับสู่สภาวะปกติผู้คนที่รอดชีวิตในเมืองไกลๆมองเห็นท้องฟ้าสีทองและสายรุ้งขนาดใหญ่พาดผ่านพวกเขาไม่รู้ว่ามีเทพองค์หนึ่งเพิ่งสละทุกสิ่งเพื่อรักษาโลกไว้แต่ในสายลมอ่อนๆที่พัดผ่านมีเสียงหนึ่งแว่วว่าจงจำไว้ว่าแสงและเงาล้วนเป็นส่วนเดียวกัน โลกกลับมาสงบอีกครั้งและในความสงบนั้นวิญญาณของอาเรสยังคงดำรงอยู่ในทุกดวงดาวทุกสายลมและในหัวใจของทุกสิ่งที่ยังมีชีวิตเขาไม่ใช่เทพแห่งสงครามอีกต่อไปแต่เป็นผู้พิทักษ์แห่งสมดุลรันที่จะไม่หายไปจากจักรวาล เรื่องราวของเขาจบลงแต่สมดุลที่เขาสร้างจะคงอยู่ชั่วนิรันดร์